อาริกาโตไซมัสึวันนี้กลับมาอยู่อีกแล้วในช่องน้องหมาโง่ไทยแลนด์แล้วก็วันนี้จะไม่ถ่ายคลิปนานนะจ๊ะ ก็จะแบบคลิปที่อาจจะสั้นนิดนึงเนาะเพราะว่าอีเด็กปริก เด็กเป็ดนี่ มันได้ทำความรู้สึกของฉัน ไปนะ อุ้ยเกมแซ่บๆเสียบไปเนาะ ก็สามารถไปหาโหลดกันได้นะคะเดี๋ยวอุ๊ Poppy Playtime ไป ด้านหลังโคตรเหมือนเลย หรือว่ากูโหลดเกมนอก map อะไรวะเนี่ย โหลดถูกแล้วนะ อันนี้ไม่ใช่ Baby Yellow นะคะ หรือว่าไม่ใช่เด็กผีนี่แหละอู้ my god อู้ได้ตังค์ด้วยตังค์ฟรีอู้ ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายขับไล่ปีศาจให้หน่อย อันนี้ผมได้อีเวนต์จากคุณนายบันซิลอีซิลอี เออมามามากูมีตังค์สองพันด้วยอู้ยโคตรดี แล้วทำยังไงต่อ มาเล่นยังไง ฟรีด้วยอืมมีของฟรีของฟรีของฟรีเดเดเด โอ้ my god คิดอะไรนี่ ไปเริ่มเกมกันเลย เออเอ้ยอีเด็กผี ฉันจะไปหาเกแล้ว เนี่ยข้างหลังมันเป็น Poppy Playtime อ่ะ